ไอตัวนี้แล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่งมาดูกัน นางได้เล่นก่อน มาดูว่านางจะทำยังไงนั้น แต่ตอนนี้นางไม่มีการทาสี แล้วก็ไม่มีการวิกด้วยทุกคน ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แต่ว่า ต้องมาลุ้นว่าหลุมดำอ่ะมันจะเป็นยังไงแค่นั้นเอง ต้องลุ้นที่หลุมดำ จะไปไหนก็ไป ถ้าเกิดเขาอยู่ข้างหลังก็ดีนะ เราจะได้สาบเขาด้วย เขาอาจจะคิดแบบสู้แค่ลายนี้หรือเปล่า งั้นเรามาดูกัน มีโอกาสสูงที่เขาจะเล่นลายนี้อย่างเดียวนะ ปล่อยเขาเล่นไปเถอะ เดี๋ยวเราก็ขังเขา เอาเข้าไปลูกตั้งใจ โอเคขังแล้วนะ ทีนี้เราก็จะ เบิ้ล6ให้ได้ เพราะว่าตาแรกอะมันยังไม่มีอะไรนะทุกคน ไม่ออกด้วย สุดยอด ทีนี้เราก็สร้างรัวๆเลย โอ้โห แย่นะ นึกว่าจะโดน เนี่ย เห็นไหม มันอวยขนาดไหนลองดู มาตรงนี้ก็ได้ ปุ๊บ งงเหมือนกันนะว่าเราได้ทอยต่อจากอะไรเงี้ย อ๋อ เลดมอนเตอร์ ลืมไป ผมเมิดนะผมตั้งใจที่จะเมิดเพราะว่า เดี๋ยวนะก็ขังเรียกแบบรอขังมันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยถ้า สมน้ำหน้า ดาบมันยิงได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ยมันยิงแล้วทีนี้ ขอให้มันยิงพลาดเถอะ คือแบบมันจะเท่มากเลยนะถ้าเกิดเราแบบ ถ้าเกิดเรายิงเขาเรียกว่าอะไรเรายิงไม่ใช่สิ ถ้าเกิดเรา ส่งน้ำหน้า ถ้าเกิดเราชนะไนกี้ได้ไงมันจะเท่มากเลยทุกคน ลวดสาบไปด้วยไปข้างหน้า โอ้โห มาตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคทีนี้ก็เหลือเมืองเดียวนะ มันทาสีเข้าด้วยเหรอเนี่ย โอเคฉันรู้แผนแล้ว ทำลายหมวกไปอีกหนึ่งขั้น เบิ้ล12ไปทีนี้ ยังไงมันก็วาร์ปเกินแล้วโอเคทีนี้มานี่เลย แล้วก็ซื้อแม่ง เห็นไหมทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะคิด โอ้โหเอาชนะแบบ